สภาสื่อมวลชนไทยองค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชนนะคะ โดยดร.อำนาจ หมัสดาย จัดงานมอบรางวัลให้กับนักธุรกิจนักบริหารองค์กรสมาคมในสาขาต่างๆทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนยกย่องชมเชย และให้กำลังใจให้กับบุคคลที่ดำรงตนประกอบหน้าที่การงาน จนประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่ามีผลงาน และปฏิบัติตนอันเป็นประโยชน์ที่ดีจนเป็นที่ยอมรับของสังคมและก็ประเทศชาติ กับรางวัลนาคเณศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในนักธุรกิจองค์กรชมรมนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลนาคเณศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาส่งเสริมศาสนาดีเด่น คือคุณณัฐพัชรเปิดโลกทิพย์หรือว่าอาจารย์ณัฐนะคะ บารมีพ่อปู่พรหมนารายณ์เปิดโลกนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐพัชรเปิดโลกทิพย์นะคะ ก็วันนี้ขอกราบขอบคุณรางวัลอันทรงคุณค่า ขอบคุณท่านคณะกรรมการและประธานที่จัดงานในวันนี้ ที่ในการส่งเสริมเรื่องศาสนา ซึ่งอาจารย์เองก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและช่วยเหลือศาสนานี้เป็นทีมงานมาตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เป็นสะพานบุญทุกครั้งที่จะต้องไปก็จะบอกบุญกับทุกลูกศิษย์ทุกคน และรวมพลังกันในการที่ไปช่วยเหลือวัดที่ลำบากหรือยากไร้ หรือคนที่ตกยากนะคะ ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ อาจารย์ก็ขอขอบคุณรางวัลวันนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างน้อยๆศาสนาก็จะตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ที่กำลังมีปัญหาอยู่ ก็ทำให้ศาสนาของเรานั้นรุ่งเรืองขึ้นมาได้จากเราทุกคนนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนว่าอย่าทุกคนรวมใจกันนะคะ เราคือศาสนาพุทธ เราคือศาสนิกชน อยากให้ทุกคนนั้นบำรุงศาสนา แล้วก็รักษาศาสนาของเราไว้ ช่วยกันค่ะ คนละเล็กคนละน้อย เอ่อ ให้ศาสนาของเรานั้นอยู่ได้แล้วก็มั่นคงนะคะ อาจารย์นั้นทำศาสตร์นี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว ก็คือการดูดวงโหราศาสตร์ เก้าฐาน แล้วก็พิธีกรรมศาสนา ประเพณีโบราณ แล้วก็ศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็คือสักลายเส้นเสริมลายมือวาสนา ก็คือสักลายมือเศรษฐีนั่นเองค่ะ ผลตอบรับที่อาจารย์ได้แต่ละวันนะคะ ที่อาจารย์ทำมานั้นคือผลตอบรับในทางที่ดีมากมาย บางท่านที่กำลังติดขัดปัญหาหรือวุ่นวาย การเงินไม่คล่องตัวหลังจากสักไปแล้วก็มีผลตอบรับในทางที่ดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นค่ะ อาจารย์จัดโปรตลอดชีวิตค่ะ ว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ทุกคนจะถามอาจารย์ว่าโปร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั้นได้อะไรบ้าง อาจารย์ตอบเลยว่าครอบจักรวาลคือทุกเส้นค่ะ ก็คือการงานการเงินโชคลาภความรักความสำเร็จแล้วก็ ทุกๆด้านเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นตลอดชีวิตของอาจารย์นี่แหละค่ะ ก็ทุกท่านที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังต้องการที่จะเปิดดวงชะตาชีวิตที่กำลังมีปัญหาชีวิตนะคะ ฉะนั้นติดต่อกับอาจารย์ได้คือสักเพจสักลายมือเศรษฐีองครักษ์นครนายก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ค่ะ อาจารย์ยินดีต้อนรับพร้อมมอบพลังจักรวาลดีๆ ให้ทุกคนกลับไปสำเร็จแบบงงๆที่ทุกคน สำเร็จกันค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สักลายมือเศรษฐีองครักษ์นครนายกได้เลยนะคะ